เรามาอยู่ตรงนี้ ก็ต้องระลึกถึง ดวงวิญญาณ ของผู้กล้าเหล่านั้น และ เพื่อความเป็นธรรม พี่น้องเสื้อแดง ที่ชุมนุม และเสียชีวิตในคืนนั้นบริเวณรอบๆนี้ ก็มีไม่น้อย คนเหล่านั้น ตกเป็นเหยื่อในทางการเมือง วันนี้เรามายืนตรงนี้ เพื่อทวงถามความเป็นธรรมให้แก่ทุกดวงวิญญาณไม่ให้รัฐบาลก้าวข้ามศพของคนเหล่านั้นเพื่อประโยชน์ของตัวเอง คุณยิ่งลักษณ์ ถ้าอยากมาร้องไห้ต้องมาร้องไห้ที่นี่ เพราะพี่ชายคุณ ตัวคุณเอาคนมาตายที่นี่เอาคนมาฆ่าที่นี่และยังมีหน้าจะยกโทษยกความผิดให้ฆาตกร